อีกแล้วเหรอเฮ้ยนี่ไม่ต้องเปิดแล้วไอ้เหี้ยแข็งแข็งเลย คันเดิมนี่หว่า
อยากกูที่เปิดอีกแล้ว
ไปขวาเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวไปต่อนี่
วนต่อไปเลยก็ได้นะ สั่นถ้าสั่นเอาเยอะอะไปขวาดิไอ้เหี้ยมึงไม่มา ไปต้องต้องไปขวาเลย เอาลากขึ้นมานะไม่เอาสวิง ลากขึ้นโชว์ดิ ไอ้เหี้ยเอาแต่หัววันพวกนี้ เฮ้ย เอาก็ยังดี ไปดิ อุ้ยสว่ายนู่นนะขวานะ ปิดอีก ลากขึ้นมา เร็ว
วิ่งมาเหนื่อย
ขึ้นมาทักทีดิ
ไปหาเนี่ยต่ออะไรที่หาย
ไม่เคย ไม่เคยตื้นครับ ไม่เคยตื้น
เหนื่อยแล้ว
ไม่เคยตื้นครับเฮ้ย ลากไปอีกดิโอ้โห เฮ้ย มันรอดตอนนี้รอดให้เอาไว้วะ ฮะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า สวายสวายเกยตื้นจำหาง
แวบเลยเห็นไหมตอนแรกผมเห็นนึบนึบแล้ว
เออ
ไป
บอกแล้ว มึงจะตกคนเดียวเลยเหรอ ฮะ เนี่ย เรื่องผมเยอะมาก
แก๊ส
มันจะละไงเดี๋ยวให้กูติด ติดเงี้ยง เฮ้ย ไปไป โอ้ยเย็ดแป้กูมั่งดิไอ้เหี้ย กูมั่งดิ ขวาเลยขวาเลยเออไม่ต้องให้มันมานะ
เอาเอา
โอ้ยซ้อแล้ว เดี๋ยวเจ้าหางเลย ใครอะ โฉมหน้าครับ โอ้ยเหี้ยกูขอมากก็ไม่ให้ เฮ้ยมางี้ดิ ไป ยัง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 ไม่หมดแรง
หมดแล้วแรง
ยัง
คนน่ะหมดแล้ว
เออเนี่ย เออ อีกอีก อีก เปียกกู เออ เบียร์ว่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยว